จักสิเป็นข้าวเที่ยงหรือข้าวอันนี้ อาหารเที่ยงหรือจักอาหารอะไรแหละ ล่ะ เผ็ด พริก สีกำๆ เผ็ดนี่ เผ็ดมาก นางบ่ได้ทาหยัง เจ้าอ้าย พี่นาง <laughs> สบาย ค้างอีกสี่ไลฟ์เด้อเจ้า พี่นางอีกสี่เครื่อง มากดย้อนหลังจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณงามๆ นะคะ น้องเต็มลาวได้น็อตใส่ให้ลาวแน่ เอาพี่พวงสบายดีค่ะ พี่พวง สวัสดีค่ะ สมใจ สวัสดีนะคะ พี่พวง คุณเต็มบอกได้ยินว่ากำว่าพี่นางสมค้อนใส่ <laughs> สวัสดีค่ะแม่ออน โอ้ย คุณเต็ม ขอบคุณนะคะ แม่ออน พี่พวง เอาหัว <laughs> คุณแอดก็หัวเราะ สวัสดีจ้า น้องเต็มคนสวยจากแม่ออน พี่รัฐก็แม่ออน สวัสดีครับ แม่พวงก็คุณรัฐ สวัสดีค่ะ พวงก็คุณรัฐ สวัสดีค่ะ เอา ข้าวเปียกก่อน ข้าวเปียกค่อยสิเต็มถ้วยแล้ว ข้าวเปียกเด้อ สาวสิได้กินข้าวเปียกไข่มาละ แล้วมันขาดหยัง กินข้าวเปียกเด้อค่ะทุกคน เอาคุณวันเพ็ญ <laughs> อันสบายดี โอ้ย แซ่บแซ่บ เห็นแล้ว สวัสดีค่ะ ยายจัน ไม่ได้ไปหาคุณยายจันนานเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ พี่รักว่าพี่เพนสวัสดีจ้า พี่รักสวัสดียายจัน แม่ออนก็สวัสดียายจัน เอาทักทายกันไปนะคะ เจ้าบ้านกินข้าวเปียกกัน ทักทายกันไปเนาะ ข้าวเปียกกับถ้วยบางงาน